Purchase your tracks today.
ก็เธอนั้นเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องลงมา ตัวของฉันก็เหมือนคนธรรมดาเธอก็คงไม่จำเป็นต้องมาเจรจา แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่คนสวดภาวนา ผมก็แค่พูดมีแต่ละสะละอาคำของผมแค่นี้มันไม่ค่อยจะมีปัญญา ที่จะได้คนใจที่จะได้สนใจอะไร มากมาย ผมแค่อยากให้คุณได้รู้ว่าผมนั้นมองคุณอยู่แค่อยากให้คุณได้รู้แค่ไม่รู้ว่าคุณคือใคร คุณมาจากไหน คุณนั้นเป็นใคร ผมไม่เคยจะสนใจ ก็ผมก็ยังไม่รู้อะไรตอนนี้ผมนั้นมาชิล แต่ตอนนี้ผมนั้นไม่ได้อยู่กับคิวอ่าผมก็แรปเรื่อยเปื่อย ผมนั้นมาแรปเฉยๆ ผมนั้นไม่ได้ได้มีอะไร ผมนั้นแค่เพียงมาแรปฟรีสไตล์ ผมก็ยังไม่รู้มันจะเป็นยังไงตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้แค่อยากให้คุณนั้นได้ลองเข้าใจว่าความจริงนั้นมันจะเป็นยังไง แค่อยากให้คุณนั้นได้ลองสนใจถึงคุณนั้นจะไม่เคยจะสนใจ ผมแค่อยากบอกให้คุณได้เข้าใจว่าผมนั้นเป็นแค่คนทั่วไป ถ้าผมเป็นคนพิเศษ คุณก็คงจะไม่มาเดท อ่า แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน ผมนั้นไม่ใช่ธนเดช ผมนั้นไม่ใช่ณเดชน์ ผมนั้นเป็นเพียงเด็กเปรต ผมนั้นไม่ได้มีอะไร ผมนั้นแค่มาแรปเรื่อยไป คำของผมมันอาจจะดูกำกวมแต่ว่าผมนั้นไม่ใช่กำดวน
Purchase your tracks today.
กำด วนคืออะไร ไม่เข้าใจ ผมแค่ฟรีสไตล์ อยากจะแรปเร็วๆ แต่ในร้องมันเฟล ผมนั้นไม่ใช่เจล ไปร้านค้าต้องบีบเจล และล้างมือ